สวัสดีค่ะ เรามาพบกับ NSB OFFICE ช่วง NSB รีวิว กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยคือกำลังนั่งทำงานแบบปวดปวดคออยู่ ก็เลยทำให้ นึกถึงสินค้าตัวหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาเรา เป็นตัวแขนจับมอนิเตอร์นะคะ จะช่วยปัญหาในการที่เราอยากจะปรับหน้าจอให้มันพอดีกับองศาการนั่ง แล้วก็ช่วยประหยัดพื้นที่ด้านล่าง ท่านไหนที่ทำงานประมาณโปรแกรมเมอร์กราฟิกเนี่ย graphic designer นะคะ ต้องใช้ 2 จอแบบนี้แขนจับมอนิเตอร์ตัวนี้ปรับได้ทุกมุม แล้วก็ปรับได้ทุกระดับที่เราต้องการเลยค่ะ ตัวแขนจับมอนิเตอร์ตัวนี้จะช่วยเราได้ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเรามา unbox กันให้ดูเลยนะคะ เปิดมาก็จะเจอตัวแขนจับมอนิเตอร์นะคะ ที่ห่อ wrap ไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจนะคะ เป็นขนาดมาตรฐานเลย ตัวนี้ใช้ได้กับทุกแขนจับที่เราขายเลย ก็อันนี้จะเป็นวิธีการประกอบนะคะ เราก็จะใช้เพจตัวนี้แล้วก็ไขควง ก็ติดตั้งตัวเพจไปที่หลังจอแบบนี้นะคะ แล้วก็วางเพจให้มันตรงกับรูตัวหน้าจอนะคะ มันจะมีรูอยู่4รู ก็ตอนนี้เราติดตั้งตัวเพจกับตัวจอเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งตัวเสากันดีกว่า ก็ก่อนที่เราจะติดตั้งตัวเสาจอมอนิเตอร์นะคะ เราจะต้องเจาะรูที่ top โต๊ะเนี่ยประมาณ 1 นิ้วนะคะ ก็ตอนนี้เราติดตั้งตัวเสาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาติดตั้งตัวแขนรับจอมอนิเตอร์กันค่ะ ก็นี่คือตัวแขนที่เราเตรียมไว้นะคะ เมื่อกี้ที่เรา unbox ก็เดี๋ยวเรามาใส่แขนหน้าจอมอนิเตอร์ให้ดูนะคะ ก็ ดูตรงมุมนี้นะคะ มันจะมีช่อง แล้วก็ ดูว่ามันตรงล็อกกับช่องเสาหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วเราก็เสียบลงไปเลย มันจะพอดีล็อกกันเลย แล้วก็เสียบลงไป เลื่อนลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หมุน เพื่อให้มันลงล็อกกับองศาที่เราต้องการนะคะ ก็เสร็จแล้วเราจะยกหน้าจอนะคะ มาติดตั้งกับตัวแขน ตรงนี้มันจะเป็นโค้งรับเสียบลงไปแบบนี้เลย เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เอง ก็ในเซตตัวแขนจับหน้าจอมอนิเตอร์นะคะ เราจะให้ อุปกรณ์เป็นอย่างนี้เลย ก็จะมีน็อต แล้วก็มีตัวไขตัวนี้เพื่อล็อกกับหน้าจอนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ไขเพื่อล็อกกับหน้าจอให้แน่นนะคะ โอเค เรียบร้อย ก็ในเซตนี้นะคะ เราจะให้ตัวเก็บสายไฟมาด้วย จะเป็น ตัวพลาสติกสีใสนะคะ แล้วก็สีดำแบบนี้เราก็ให้มาเลยนะคะ เซตละ 2 ชิ้น สะดวกมากๆ แล้วก็ครบเลย แค่นี้นอกจากจะช่วยให้เรานะคะ ปรับระดับหน้าจอได้ดี ก็ยังช่วยเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการติดตั้งแขนจับจอมอนิเตอร์ ตอนนี้เราติดตั้ง 2 จอนะคะ ตัวอย่างตัวนี้จะสูง 74 เซน ตัวนี้สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 4 จอมอนิเตอร์เลย แล้วก็จะได้เป็นแบบ 4 แขน ก็จะปรับได้ทั้งหน้าจอแนวตั้ง แล้วก็หน้าจอแนวนอน ตัวเสาที่สูง 32 เซนติเมตรนะคะ ก็จะรับได้ประมาณ 2 จอ ก็จะได้ 2 แขนแบบนี้เลย ตัวแขนจับจอมอนิเตอร์ตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณไม่เกิน 8.5 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ติดตั้งได้ 21 ถึง 32 นิ้ว ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจตัวแขนจับจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อมาที่ contact ด้านล่างได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะของเดือน 12 นี้เรามีจัด clearance ลดสินค้าลดล้างสต็อกนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรูปสินค้าเนี่ยในอัลบั้มใน Facebook NSB Office รวมเฟอร์นิเจอร์สำนักงานที่ทันสมัย อย่าลืมไปติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ